ปีหน้าได้ข่าวว่าจะมีตัวใหญ่ มาลงนะครับ ถ้าเป็นไปอย่างที่เขาลือกัน มีนางงามตำแหน่งสูงสุด ของที่หนึ่งกำลังตัดสินใจจะลง สูงสุดของที่หนึ่ง กำลังจะตัดสินใจลง ลงแหละ ผมว่า เห็นทีมเขา อยากลงลอยลมมาลอยๆ ทีวีพูน่าจะรู้นะฮะ ทีวีพู ไปพาดหัวเลย ลือสนั่น นางงามมงใหญ่ของเวทีอื่น เล็งลงแกรนปีหน้าแย่ ไม่บอก แต่ที่แน่ๆเราขยายอายุ มิสแกรนด์เขาขยายอายุไปแล้วมิสแกรนด์อินเตอร์เพราะฉะนั้นแกรนด์ไทยแลนด์ก็ถือว่าได้ขยายตามไปด้วย รับจนถึงอายุยี่สิบแปดนะครับ พาดหัวให้เสร็จ นะฮะ ปังไม่หยุด นางงามมงใหญ่เวทีอื่นจ่อลงมิสแกรนด์ปีหน้าว้าว <laughs>